ทุกคนกินพี่เอ็ดแล้วก็ยางหวนเต็มหมดนึงเนาะนะนี่จะเป็นจุดข้ามขัวทุกคนข้ามขัวเล็กเนาะของแท้ตัวนี้นะเมืองขัวเนาะเมืองขัวขัวเล็กนะเฮียพี่ก,ก,ก็กำลังยางมาทุกคนเอากระสียางไปบรรยากาศ ดีเลยทุกคน,นเงียบสงบไผรมักสไตล์สโลไลน์นี่ยแนะนำเลยเมืองขวัวจัดให้ได้ทุกคนเนาะเมืองขัวแทงนี้นะฮะเดี๋ยวข้ามขัวกันขัวาข้ามน้ำพากทุกคนน,นี่มันขัวเล็กนั่นแมนขัวอูทุกคนขัวอูขาอ้ขามน้ำพากนะ สียางโกวงกงวกงก,ก,กัวอยู่จะไปทุกคนอยางน้นหลังเพอนหมาวกัดเนาะเพราะว่าหม,มากัดเพลนก่อนก้อ,กอยางมาได้ระยะหนึ่งเนาะถือว่าโอเคเลยทุกคนเนาะถ้าบุยานความสูงก็ถือว่าสามารถยางในปกติสภาพขวัวข้ามเมืองขวัวทุกคน คั <c oughs> ขกขักักทุกคนก้าวย่างกวยเต้ยสมเด็จผู้ต้อคายเราบางทีมาให้เรามาบาง้ีเรา่าตหน่อยมายุ่บงทีไงอื้อ มีนักเรียนพาคนตามประเทศข้ามขัวทุกคนอเพราะว่าเป็นเิ่นย่านในหนึ่งเนาะอ่เป็นย่านข้ามขัวในหนึ่งอ่าเปย่านอืึคนตอนนี้คนต่างประเทศเขากะพากันย่างข้ามขัวเนาะ กันยางขรัมขวนักแข่งลาวก็ซอยด้วยคนเนะถึงจะได้ภาษาบอปเหน่แต่ก็โอเคเพรามขวนี้มันมีความโดดตามทุกคนได้เห็นเนาะเป็นปองเป็นปองอย่างที่เนาะข้ามค้ามกับย่านอยู่เนะาะต่งแต่ว่าเขากะคอยไปมันก็นโอเคทุกคน เบิงพิชิขามขั้วสำเร็จบ่ทุกคนติดตามกันมาเบิงหาฝรั่งข้ามขัวนะเพื่อนเพื่อนมาจากประเทศเยอรมนีทุกคนเพื่อนว่าอยากลองข้ามสักเทื่อหนึ่งเนาะเป็นสิ่งทีว่าแอเวนเจอร์ดีทุกคนข้ามก็ข้ามเดี๋ยวนักเี้นเล่าหาพาข้ามเนาะ แต่บอบคัมนี้ยขามหอบเดียวทุกคนเนาะมาสุดหนึ่งเป็นบวกก้าเนาะมาสุดสองก็เลยโอเคเอาจัดไปติดตามกันทุกคนเนาะว่าเพื่อนจะข้ามสำเร็จหรือบ่ติดตามกันเดี๋ยวทุกคนข้ามไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวจะฮอดฟังกันทุกคน นี่อันนี้ก็ข้ามลังโมแตนนม่อันนี้มีความกล้านี่พกมาเต็มร้อยเปอร์เซ็นทุกคนบูมีญานอย่างเนาะปูทั้งหลังเนี่ยข้อสิยญานทุกคนเนาะเบิงจาักการเก้าเท่านะเบิงเบิงจาักการยางก็ได้เนาะก้อศีเน่งเน่งในหนึงเนี่ยคอยโกบคอยคอยโยบคอยโยบไปทุกคน โอเคเลยเนาะนี okay, ่พ <consiste> ล <sid elines> ัง yeah, มันจับอะไรเด็กคนจับหาวอะไ้คือบอลคาเนาะมันหาวกว้างเพื่อต้องยางทั้งกลางเด็กคนโอเคเลยพาพลังยางขามขวานี่ก็ยาวเลยทุกคนเนยาวเติบอยู่เลย ประมาณ200แเมตรกวทุกคนน่าจะได้อยู่เนาะ200แเมตรเนี่ยี่กลับมาซอยฝรั่งซอยตต่นบัตรแดงเน่ะ เป็นเบสิกทุกคนเนาะเป็นกะวะ่าไมเนะ็มอิตพีนาเนาะซื้อพีนาเดี๋ยวพาฝรั่งข้ามทุกคนโอเคเนาะเป็นสิ่งที่ดีทุกคนนะพาฝรั่งข้ามจูงแขนข้ามเป็นโมเมนต์หนึ่งที่ว่าเฟลลี่ทุกคนเนาะคนลาเฮาเนะ่ คนลาวเฟรนลี่ <c oughs> ยยี่แล้วคนลาวี่ยแง่สิวๆเนาะขวดนี้เป็นขวอยู่เมืองเมืองกันขวทุกคนได้เมืองขัวแข่งฟงสารีเนาะนีะ่เพื่อนกับพาคนฝรั่งข้ามเรียบร้อยเ็นสองคนทุกคน นมึงมีย่านเลยเด็กน้อยแล้วพวนนี้นปอนคอลงไปอกีกสุดจัดออ่งนี่นะของแท้เซลฟี่กับเด็กน้อยทุกคนอืมโอเคเลยโมเมนต์ดีๆทุกคน ทุกคนเดินทางต่อนะมาแวะเบิงยางรีนขัวไมมอยู่ที่เมืองผาเมืองขัวสบายดีทุกคนเนาะตอนนี้เป็นหนองเขียวยามตอนแรงทุกคนหกมงย้างทุกคนตอนนี้ <c oughs> เดี๋ยวพาทุกคนยางเลาะกินปิ้งกินจีกันเนาะมีอย่างปิ้งอย่างาย้ด้วตอนนี้อาการนี้เป็นหนางเปิดมือทุกคนเนาะเมืองขัวเนี่ ตอนนี้กำลังซับสนนคนหนองเขียวเมืองขวัวยเนาะเบาคํำก็ไเลยเดี๋ยวมีฮานปิ้งทุกคนฮานปิ้งนี่ไม่หลายฮานโพดนี่เพิ่งกระสิกระจ่ายเสียงตามสายทุกคนกระจ่ายเสียงตามสายเปิดเพลงกันบึ้นๆเนาะมีการโฆษณาอย่างต่างๆ สามแยกบ้านสลองใสาท,าทุกคนมาถ่ายในเทอี่ห่าแล้วเนาะแต่เวลาบกคือกันอากาศเย็นทุกคนอากาศเย็นหลายเดียดย๋ยวพาทุกคนย่างเหลาะก่อนซอกกินอย่างแซ่บจะสิบพันเก็บมมนะทุกคนย่างเหลาะน้ำกันบ้านหลังนี้ทุกคนอาหารโอเคเลยทุกคนแซบน่บเนาะเพื่อนว่าห้านอ่า อาหารแสงมานีแหละโอเคเลยอยู่สาวแยกนี่สไตล์ฝรั่งเนาะก็มีมีหลายอย่างอยู่ทุกคนเป็นใครเป็นพวกาเบอร์เกอร์ประเภทแซนด์วิชอย่างต่างๆเนะาะรสชาติโอเคเลยใส่ได้พอค้าไปซีมมาแล้วเนะาะฮนดพิ้งเอ็นนี่คุ้สซึกว่าซีห้านแซ่บเบอร์ซีห่านทุกคนอ,อาจจะมีห้านนึงออกหวานออกเค็มเนาะ มันเก็ได้เปลี่ยนเท็กเจอร์ต่างๆหลายกันทุกคนือโอเคใช้ได้เนะงานต้อนรักันทุกคนสอกินพอกินน้ำา้อนรันไปขวานํำภาคงามกลางคืนทุกคนเป็นจังไดมาจัะนเสนอกระมืดแลวเนาะเปิดไฟหน่อยนะสิปเอลือว่านะขวานํำภากนะงามกลางคืนงานตอนเศร้าชี้แจงอยู่ทุกคนเนาะอากาศเย็นทุกคนเนาะอากาศเย็น มีห้านบันเทิงห้านหนึ่งทุกคนห้านหนึ่งสองห้านี่แหละที่บริเวณแคมสายน้ำภาคเียเห็นบอกโก้โก้เห็นป่อโก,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 โก้ไปใส่เี่นทุกคนห้านนี่เลยสายลมเย็นนะทุกคนสายลมเย็นของแท้ห้านนี่ของแทหนองเขียวแลของแท้เมืองขัว สายลมเด่นสายลมเย็นสำหรับสายปาร์ตี้เนาะแนะนำฮานนั้นสำหรับสายสงบเบาค้ำเลยไปนอนที่นี่เลยเนาะเพื <c oughs> อนพักอม่เมียยมั่นใจโอเคทุกคนหนึ่งแสนกีบสบายเนาะถึงจะโบงงามกระดกกระโดอก็ถือวโอเคใช้ได้ทุกคนผ่านมาสนสนสำหรับเบาค้ำนะราคาบาแพงหนึ่งแสกบแสนสาันกีบ สองราคาประมาณนี้ทุกคนผู้ดใด้ทึกใจกกระจ่ายเพิ่มเติมอีกเนาะแจกสองเสียงก็บพรเป็นอย่างเจ้าของที่พักกับเบาะใหนะ้ทุกคนจะเป็นตกดินทุกคนเนาะเขายังมีแสงลำไร้นิดนึงเด็ดทางหลังเนาะมีแสงลำไร้นิดนึงตกดินแล้วเนาะตอนนี้เวลาหกโมงคิร์งทุกคนอ่าหกโมงคิร์งมาอย่างเลาะตลาดกลางคืนด้งเนาะว่าจะเป็นจังได มีอย่างคายแน่ทุกคนเพื่อนบอตอนนี้เป็น walking street เมืองขัวได้เนี่ยตัวจีพาไเป็นยางนี่นดูมีอย่างให้หน้าคนหาเลยทุกคนเนาะมาแก่ลูกคนรงจอดคันหนึ่งจอดซื้อเครื่องทุกคนกําซายก็เป็นห้านอาหารเนาะใหญ่สมควรในาหา้างนี่หับได้ยุระดับห้าสิบคนทุกคนโตพันหลายห้ารนี่นะ มีอย่างให้เบิงแน่จะเป็นแนวใดติดตามน้ำกันทุกคนฟิ้งฟิงฟิงฟิงโอ้ทุกคนาขายเอียงกันเนี่ยบายดีขายเท่าไหนนะเจ้าตอนเท่าเด้อตัวไส่เท่าเด้อ อันนี้สามิเนาะอันนี้สี่ซิัใจเดี๋เปนีหพอใจห้าสหใจให่สุดเนาะราคาถึงสุดเป็นสามซิปป้ะนี่ <S <S ลีนนด้แบนี้เป็นบอ เท่าไห่ก่อลินน่ะเอามีปอดเนาะปอดเข็กกล้วยทุกคนเอาไส้ซะน้องถึงขมดิยานขมเหรอต่อนแล้วเนาะอืนนนะอเขาต่อนเหมือน,มนกับหัวจักนะนนเออนาะ ขปนกันเนาะี้นนเาเลีอยงนี่หมูหมูเมืองข้านีานนยวค่ะอือดมมาเตอ,อุดมใจนันเนาะหมูข้งเมืองเขาแต่ว่าเป็นอะไรเป็นหมูย่ากฟาร์มสีโีโอเคโอเคแล้วเอรทุกคนเดี๋ยวซื้อปิ้งนพำผึน,นหลายราคาทุกคน3 0 40, 40 50บก็มีแล้วต่ตอนน้อยใหญ่น้ำผึนจะประมาณให้ หมวใจหมดใจสมมติว่าบางท่านเป็นปาากับซิมี่สามสิบขึ้นกันกรนีเนาะแล้วแต่เ้าสีซื้อ,อ,อแต่เริ่มต้นนี่งสามสิบทุกคนนะอยู่ที่เมืองขวัวานบ้านอย่างไรชอบอยัง,งนาตุนตลาดในมาร์เก็ตเดือนตวนี้เนาะตลาดกลางคืนอุดมใจนี่โ <laughs> ป่งสลีเมืองขัวทุกคนนี่ก็ไม่ลดของการสาธาทุกคนเนาะแดงกูเซ หน้าตรตัวนี้เป็นรถโครงการค้ายกคบคุณระเบิดทุกคนเป็นรถอยู่ห้างไก่เขตฮางไก่ผู้ดอยทุกคนเนาะก็จะเป็นรถอันนี้ก็จะเป็นโฟวีทุกคนตัวนี้ราคาก็หลายหลายสิบหลายสาวพันดอลลาร์ทุกคนเนาะอยู่ไทยเป็นล้านบาททุกคนรถรุ่นนี้นะล้านสองล้านบาทเนาะเป็นรุ่น หดรถญี่ปุ่นเลยห้องงานญี่ปุ่นทนุกคนสถานมันจะเป็นสองทางทุกคนดูนี่จะเป็นวาวหนึ่งวาวสองสามารถเลียนได้พันกว่าหลักทุกคนันถาา้าเอาใส่เตีมสองทางน,นี่มันข้อดีของแรงกูเซอร์ทุกคนมีข้าวเหนียวพ่อมาเลยขายหลายอย่างเลจนนี้โอ้หอนหอนอยู่นี่เอาใส่ก่อนจึงว่ากันนะ ข้าวบต้องแห้งแหละแตซุปก็โอเคละอืมข้าเนี่ยของขอได้เพิ <MA> ่มเตัวเลยตัว nah, นี yeah, Or, uh, yeah. Okay, yeah. Uh, um, ้วะข้าตัวนี <dislike that> ้ซะ้ขนาเอ้าี๋ยวเ้าตัวนี้ได้เอาเนียข้าวซุกแหละโอเคแล้วโบต้องปิ้งยากเข้าดอกอืชิมอาหารก็ได้เลยอาหารฝรั่งสดๆห่อนๆหากออกจากเตาเมื่อกี้นี้ปิ้งใส่บบเม็นขนม เกดกล้วยสองแปดแปดก้อนคนเมืองขวกอ่อ่ะมิลาชนเผ่าทุกคนคนชนเผ่าผู้น้อยเผ่ากระมุเผ่าไทยดำก็มีอยู่คนเมืองใหม่ทุกคนเผ่ามงก็มีเนาะ คือว่าหลายชนเผ่าออยู่ที่เมืองขวัวน,นี่ ờ. หลายชนเผ่าอีกเลยทุกคนเดี๋ยวถ่ายปิ้งแซกเาทุกคนยางตอาง่อเนาะทุกคนยางเลาะเติม Walking Street เมืองขวัวมียางน้อนีเดียดยามาเน้ลกัดอันนแ้ีอ <c oughs> ไม่ยังนะเจ้านี่เลยอนี้ซาหมูขายจังเลยสิบห้าพอันนี้ห้าพันอันนี้ไม่ยังสุกพักใส่ดอกเยอันนี้สุกพักห้าพันอันนี้ซาหมูซาหมูซาหมูสซาหออซาหมูสิบาใครวจ๊ะสุกพสุพักอันนึ่งซาหมูเอาบ่ะอป่ะเดีมาดัแกงตีนหมูตีนหมูนั่น เบาและแซมบะเขามีปิง้งใส่ลแล้วเอาหลาะกันบมีซาหมูทุกคนซาหมูเส้นล่อนจดจ่นนอนอันนี้ก็สุพผักใส่ดอกแคร์ขอบใจได้ปิ้งใส่กับซาหมูทุกคนแล้เดสุพผัก มนี่อันนี้อเิอเปอยเป็ดซุเ็ดกอยเป็ดซุปเห็มดมบอลินไหมตหม่ลายหลยยอนันนี้ <c oughs> มก,มกอนมกนกมกไข่ปลาสนิทมกปลาเขาได้มกอ้นห <c oughs> มกอนสิบห้าพันมันจะมีตอนอยู่เลาปัากตีปักเต็มปน้อยตีมีบ่น้อยมันก็หน สาส่ตัวแดงจับเซบมึงนุ่มอ้นขนาดนี้มงดูโอเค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 มามันตรงนะบุงาจมันลายมกจริงกันนี่สะโพกกันนี้เาะโดยโดยหันเล่าไหมทีกินอ่ะเขาได้นอไหมเบาท ว่าล้นสาวคันนีี่แจวเก๋ยวะนะเราไม่ใช่แจวเก๋ยวะอยู่นี่แจวข้าวแจวเกวอืมมันเ้าไม้อนไนบงบ้บังบุหรอน่ะบ่หรอนกินทั้งนั้นคนคนมีหมกโตอ่นปีงป่าปิ้นหมูหนังยำพรอืม

ทุกคนใส่กอกนะใส่กอกใส่อัวอนี่ก็ขายผักทุกคนขายผักขายขนมขายไขย่นำปัน่นบักกล้ยทุกคนลายอันใหญ่ทุกคน หางกินดื่มพร้อมอยู่นี่นี่มีจุ่มจีนอย่างพร้อมทุกคนจุ่มจีนยำจีนเนาะจุ่มจีนยำจีนครบระเอียดทุกคนอยู่นี่อของกินกะเมีอยู่ทุกคนเนาะถึงจะบอหลายแต่ก็โอเคเนาะ เือว่ามีบรรยากาศยามค่ำคืนทุกคนทีเมืองขวาที Walking Street เมืองขวาเนาะแข่งฟงสาลีทุกคนบรรยากาศดีดีดีพื้นบ้านทุกคนเนาะฝรั่งเขงบาบ่ค่อยย่างเนอะเพราะวันเป็นอาหารโลโก้ลาวเนาะเขาย่างเจ็บทองเขาให้ความสำคัญในเรื่องของการเดินทางนะนเดินทางไก่บ้านเขาเนาะ ท่าเขาจะกินพวกเบอร์เกอร์พวกข้าวจีพวกข้าวผัดอย่างต่างๆ่างเลอย่างเอ็กนีโอไบนอะโอ้ยไองบฟันดีช่ขายแนวอื่นด้เวยขายตัเลขมาซุมมาดู ซูมพลห้ 5, าพันก็ได้ปะซูมห้าพันซูมห้าพันมาซูมพลห้าพัเล็กอย่างก,ก็ได้มาดรดนซะูมรดนะซูมมันก็ออกมาตัวห้าพันนะเฮ้ยเอาเลขเอียงได้หตัวตัหกตัวหตัวเล็กอย่างก็ได้เอามารเลขกท้ายมันคือกันใช่หไหมฮะมันได้ต,ตัวสองพันเโอ้มันหลายตัวแท้ ยกเลิกได้บ่เอาไม้ได้บ่ได้เอาหยกเลือกหยกเลือ้ยกท่านทุกคนโอ้มันบดหันเวลยมันหลายอันพวดเบิ่งดูวซุ่มแต่ไดนกดซุ่มนะเลขซุ่มเอาใส่จะเอาเลขอย่างซุ่มใส่จมนวนบ่ใส oh, ่บ่ได้บ่ฮะต้องใส่บ <tr> ่ <Huh? S 1> <tr> เอาเลขเลขเกซะเอาตัว่าไรตัวละพันก็ได้ทีบ่อโอ้ตัวสองดีบเลขซุ่มหตัวอ่ะมันคือได้สิบสองพันซะะก็สองอ้าว่าห้ตัวอซุมมันออกป็นใบยาเลยวะอืม กดกดออกกดออกกดออกเหมือนดูอันนี้กับอันนี้มันคือกันออกแล้วมั้ยนี่อสิบสองเอออ่ตัวนี้นี่กระซุ่มอ่ะว้ะนี่บรซุ่มเอามันซ้ำกันได้ซ้ำกันแล้วเปิดกระมูลแล้วนี่น่ะเปิดกระมูลแล้วตอนนี้ นี่เปอร์แล้วอึยอัดมากมากมาจับก่อนนี่อาบอรห้าสิกนี่ยงบมือทำทำอ่ะเนาอย่าลงใจเด้อน้ำมากคือเลขสิบแาดออเด้อเห็นบ่ะฮาทุกคนเนาะเบิ่งกันสิมานบ่มื้อนี้ฟิงทุกคนเนาะฮะเดินทางต่อนนีกันทุกคน ถึงเลยกกันเมื่ออืนะ่นนะเนาะตอนี้เวลาหกโมงเช้าทุกคนนะอยู่ที่เมืองขวาแข่งพงศาลีแต่เช้าเบอร์กะเปิดเสียงกระจายตามสายทุกคน,นะ พงศลีอาจหารนะพงศลีเดนงามอ่ะเดี๋ยวเราไปย่างลตลาดทํากันทุกคน,นติดตามทลากันตอนนี้เวลาหกโมงครึ่งทุกคนนะเพื่อนกะ c ีใส่บานใส่ยังเนะ่ะตอนเช้าเดี๋ยวบอาคําลงไปถ่ายวิดีโอให้เพียงทุกคนนาะการปัการกระจายเสียงตามทรายก็ ต่เศร้าเลยทุกคนยังบทันเศร้าไปนี้น่าจะฮอดประมาณแปดเก้าโมงคนละทิศาแล้วกันเดี๋ยวพายัางไงบึง้งทุกคนคนนี้ก็เป็นที่พักที่เบาคํำพักอยู่เนาะเพื่อนกะมีห้องประมาณห้าหกห้องทุกคนเพือนพักมั่นใจ guest house ทุกคนห้องหนึ่งกับประมาณหนึ่งแสนเกียบแสนตายน้อยนึงทุกคนแล้วแต่ห้องน้อยห้องใหญ่นะขญามฮอสเลยแสนห้าแล้วพอนะโดยอันนี้โอ้ขนาดเปิดพัดลมกันยังหนาวเพลินแหงเลยทุกคนโอ้หนาวอีหลีทุกคนแนะนำนะตอนนี้นะโอเคเลย เพราะว่าอันนี้จะไปสู่วัดอันนี้ก็ไปสู่ท่าเพื่อทุกคนอันนี้ก็ไปสู่่อาเอียงสามแยกสามแยกอันนั้นทุกคนสามแยกสิไปอุดมไซน์คสิไปปากน้ำน้อยบรรยากาศดีเลยทุกคนบรรยากาศเนะี่ยโอเคเลย